สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสถานที่สถานที่หนึ่งที่คอยให้ความช่วยเหลือแก่เพื่อนมนุษย์มาโดยตลอดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการศึกษานะครับ ด้านศาสนาและอีกในหลาย ๆ ด้านที่เราไม่รู้นะครับ แล้วสถานที่แห่งนั้นก็คือสังฆมณฑลราชบุรีนั่นเองครับ
คริสตังกลุ่มแรกที่ให้กำเนิดสังฆมณฑลราชบุรีคือ กลุ่มบางนกแขวก เป็นคริสตังที่อพยพมาจากวัดกาลหว่าร์กรุงเทพ ซึ่งยังไม่มีพระสงฆ์อยู่ประจำ พระสงฆ์ยังคงไปมาจากกรุงเทพ จนกระทั่งในราวปีคริสตศักราช 1862 คุณพ่อลาบาเดลจึงมาอยู่ประจำเป็นองค์แรก จุดที่สองที่คริสตศาสนาเจริญมากคือ ดอนกระเบื้อง เริ่มสร้างวัดชั่วคราวขึ้นในปีคริสตศักราช 1856 แต่ก็ยังไม่มีพระสงฆ์อยู่ประจำเช่นกัน จนถึงปีคริสตศักราช 1862 จึงมีคุณพ่อยอแซฟมาอยู่ประจำ เวลานั้นมิสซังราชบุรี นับตั้งแต่จังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี แล้วลงไปจนสุดแดนภาคใต้ รวมทั้งสิ้น 19 จังหวัด ในปีคริสตศักราช 1931 คณะซิสเตอร์ธิดาแม่พระได้เข้ามาทำงานในมิสซังราชบุรี และได้ตั้งศูนย์กลางอยู่ที่วัดบางนกแขวก รับหน้าที่ดูแลอบรมให้การศึกษาแก่เด็กนักเรียนหญิง วันที่ 1 กันยายน คริสตศักราช 1933 ทางโรงเรียนได้รับอนุญาตการขอตั้งเป็นโรงเรียนราษฎร์ ชื่อว่าโรงเรียนดรุณานุเคราะห์ ซึ่งรับเด็กมัธยมชายและหญิง
ในวันที่ 24 พฤษภาคม คริสตศักราช 1934 พระสันตะปาปาปีโอที่ 11 โดยผ่านทางกระทรวงเผยแพร่พระศาสนา ได้แต่งตั้งคุณพ่อกาเยตาโนปาสตี เป็นสังฆราชปกครองมิสซังราชบุรีโดยสิทธิขาด เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน คริสตศักราช 1941 เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของสังฆมณฑลราชบุรี คือในวัดน้อยของอารามคาแมน ถนนคอนแวนต์กรุงเทพ ได้มีพิธีอภิเษกท่านกาเยตาโนปาสตีเป็นสังฆราชของสังฆมณฑลราชบุรี โดยพระสังฆราชเรเน แปรอส เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยและสมบูรณ์ พร้อมที่จะก้าวหน้าขึ้นสู่ขั้นต่อไป สมเด็จพระสันตะปาปาเปาโลที่ 6 โดยสมณกระทรวงเพื่อการแพร่ธรรม ก็ได้มีพระสมณราชโองการ ยกฐานะเทียบสังฆมณฑลราชบุรี ขึ้นเป็นสังฆมณฑลราชบุรี เมื่อวันที่ 3 เมษายน คริสตศักราช 1965 พระสังฆราชที่ปกครองสังฆมณฑลราชบุรีมีดังต่อไปนี้ พระสังฆราชกาเยตาโนปาซอตตี พระสังฆราชเปโตคาเรโต พระสังฆราชโรเบิร์ตรัตบำรุงตระกูล พระสังฆราชยอแซฟ เอกทัปปิง พระสังฆราชยอนบอสโกมนัสจบสมัย พระสังฆราชยอนบอสโกปัญญากฤษเจริญ จังหวัดเขตปกครองสังฆมณฑลราชบุรีในปัจจุบัน จังหวัดราชบุรี จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดกาญจนบุรี และจังหวัดเพชรบุรี เอาละค่ะ เราก็ได้ทราบประวัติสังฆมณฑลราชบุรีไปพอสมควรแล้วนะคะ ตั้งแต่ที่ยังไม่เป็นสังฆมณฑลจนกลายมาเป็นสังฆมณฑลราชบุรีในปัจจุบัน แล้วคุณเจพอจะทราบไหมคะว่ามีโรงเรียนอะไรบ้างที่อยู่ในสังฆมณฑลราชบุรี
ผมเองก็ยังไม่ค่อยทราบหรอกนะครับว่ามีโรงเรียนไหนบ้างที่อยู่ในเครือสังกัดสังฆมณฑลราชบุรี แต่ที่แน่นอนต้องมีโรงเรียนดรุณาราชบุรีอยู่แล้วแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ โรงเรียนดรุณาราชบุรีของเรานะคะ ก็อยู่ในสังฆมณฑลราชบุรีเช่นกัน แล้วก็ยังมีอีกหลายโรงเรียนเลยเนี่ยที่เรายังไม่รู้จักแล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าอยู่ในสังกัดสังฆมณฑลราชบุรีด้วยหรือเปล่า
แล้วอย่างนี้เราจะทราบได้ยังไงล่ะครับว่ามีโรงเรียนไหนบ้างที่อยู่ในเครือสังกัดสังฆมณฑลราชบุรีอีกล่ะครับ
ไม่ยากเลยค่ะ เราจะไปดูพร้อมๆกันกับท่านผู้ชมนะคะว่ามีโรงเรียนอะไรบ้างที่อยู่ในสังกัดสังฆมณฑลราชบุรีค่ะ
โอเคครับงั้นไปกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลย สถานศึกษาในสังกัดสังฆมณฑลราชบุรีจำนวน 16 แห่งได้แก่ 1. โรงเรียนดรุณาราชบุรี อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เปิดสอนประเภทสามัญศึกษา ระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย 2. โรงเรียนดรุณาราชบุรีวิเทศศึกษา อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เปิดสอนประเภทสามัญศึกษา 2 ภาษา ระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย 3. โรงเรียนดรุณานุเคราะห์ อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม เปิดสอนประเภทสามัญศึกษา ระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น 4. โรงเรียนดรุณานุกูล อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม เปิดสอนประเภทสามัญศึกษา ระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น 5. โรงเรียนเรืองวิทย์พระหฤทัย อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี เปิดสอนประเภทสามัญศึกษา ระดับอนุบาล ประถมศึกษา 6. โรงเรียนวันทามาริอา จังหวัดราชบุรี อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี เปิดสอนประเภทสามัญศึกษา ระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น 7. โรงเรียนดำเนินวิทยา อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี เปิดสอนประเภทสามัญศึกษา ระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น 8. โรงเรียนเทพินพิทยา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เปิดสอนประเภทสามัญศึกษา ระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น 9. โรงเรียนวังตาลวิทยา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เปิดสอนประเภทสามัญศึกษา ระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น 10. โรงเรียนธีรศาสตร์ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เปิดสอนประเภทสามัญศึกษา ระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น 11. โรงเรียนเทพวิทยา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เปิดสอนประเภทสามัญศึกษา ระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น 12. โรงเรียนอนุชนศึกษา อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี เปิดสอนประเภทสามัญศึกษา ระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น 13. โรงเรียนวีรศิลป์ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เปิดสอนประเภทสามัญศึกษา ระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น 14. โรงเรียนดรุณากาญจนบุรี อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เปิดสอนประเภทสามัญศึกษา ระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย 15. วิทยาลัยอาชีวศึกษา ดรุณาราชบุรี อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เปิดสอนประเภทอาชีวศึกษา ระดับหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง 16. วิทยาลัยเทคโนโลยีดรุณาโปลีเทคนิค อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เปิดสอนประเภทอาชีวศึกษา ระดับหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สถานศึกษาของคณะนักบวช 1. โรงเรียนนารีวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เปิดสอนประเภทสามัญศึกษา ระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย 2. โรงเรียนนารีวุฒิ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เปิดสอนประเภทสามัญศึกษา ระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย 3. โรงเรียนเซนต์โยเซฟ เพชรบุรี อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี เปิดสอนประเภทสามัญศึกษา ระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น 4. โรงเรียนสารสิทธิพิทยาลัย อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เปิดสอนประเภทสามัญศึกษา ระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย 5. วิทยาลัยอาชีวะดอนบอสโก อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เปิดสอนประเภทอาชีวศึกษา ระดับหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สถานศึกษาของฆราวาส 1. โรงเรียนอุดมวิทยา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เปิดสอนประเภทสามัญศึกษา ระดับอนุบาล ประถมศึกษา 2. โรงเรียนอำนวยวิทย์ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เปิดสอนประเภทสามัญศึกษา ระดับอนุบาล ประถมศึกษา 3. โรงเรียนสารสาสน์วิเทศกาญจนบุรี อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี เปิดสอนประเภทสามัญศึกษา 2 ภาษา ระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น
หนึ่งในการจัดการศึกษาของไทย คือ บ้านเณรบางนกแขวก หรือที่เรียกกันว่าบ้านเณรบางช้าง เดิมตั้งอยู่ในตำบลบางช้าง อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม เมื่อพระสังฆราชเปโตร คาเรตโต ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประมุขของมิสซัง ท่านเห็นว่าศูนย์กลางที่บางคนทีมีความไม่สะดวกหลายประการ จึงย้ายสำนักงานพระสังฆราชมาตั้งที่ตัวเมืองราชบุรี และเห็นว่าควรจะย้ายบ้านเณรด้วย ปัจจุบันคือสามเณราลัยแม่พระนิรมล
สามเณรารายแม่พระนิรมนราชบุรีนะคะ เป็นสถานที่อบรมสามเณรโดยมีเป้าหมายคือให้สามเณรฝึกฝนตนเองสู่ความเป็นสงฆ์ค่ะ บ้านทานหทัย ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 4 หมู่ 9 ตำบลป่าหวาย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี โทรศัพท์ 032 228 990 จัดตั้งขึ้นในโอกาสเตรียมปีปิติมหาการุณ ในโอกาสฉลองครบรอบ 60 ปี การก่อตั้งคณะภคินี ผู้รับใช้ดวงหทัยนิรมนของแม่พระมารี เพื่อช่วยเหลือเด็กรอคอยโอกาส อย่างเป็นรูปธรรมชัดเจน และมีผลต่อกิจการช่วยเหลือผู้ยากไร้ ตามจิตตารมณ์แรกของคณะ คือ รัก รับใช้ ให้อภัย
ศูนย์การเรียนรู้บ้านทุ่งสมอ ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี โรงเรียนมาจากน้ำใจดีและความเสียสละของนักศึกษาจากประเทศอังกฤษ 11 คน ที่ช่วยกันหางบประมาณซื้อวัสดุก่อสร้างโรงเรียน และมาช่วยสร้างโรงเรียนด้วยตนเอง เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ได้ห้องเรียน 2 ห้อง และห้องน้ำ 2 ห้อง การจัดการเรียนรู้รับเด็กอายุ 5-13 ปี แบ่งการเรียนออกเป็น 2 ประเภท ระดับ 5-9 ปี และระดับอายุ 10-13 ปี เปิดสอน 2 ห้อง ปัจจุบันมีนักเรียน 34 คน
ศูนย์เด็กเล็กบ้านบ้องตี้ล่าง ตำบลบ้องตี้ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ปีพุทธศักราช 2553 พบกลุ่มคริสตชนคาทอลิกที่เป็นกะหร่าง ซึ่งอพยพมาจากประเทศพม่า ทางป่าละอู และย้ายถิ่นฐานตามกันมา มาหางานทำที่ตำบลบ้องตี้ มีอยู่ 4 ครอบครัว ไม่ได้ร่วมมิสซามาประมาณ 4-5 ปีแล้ว คุณพ่อสกลปัญฉาย จึงเข้าไปทำพิธีมิสซา บูชาขอบพระคุณให้พวกเขา และช่วยรับผิดชอบคริสตชนกลุ่มนี้ มาจนถึงปัจจุบัน เป็นเวลา 3 ปี
ศูนย์การเรียนรู้ราซาน มูลนิธิลาซาน แบมบูสกูล บ้านพระเจดีย์3องค์ หมู่ 9 ตำบลหนองรู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ห้องเล็กในป่าใหญ่ การจัดการศึกษาสำหรับบุคคลซึ่งไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้ หรือไม่มีผู้ดูแล หรือด้อยโอกาส ต้องจัดให้บุคคลดังกล่าวมีสิทธิ์ และโอกาสได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นพิเศษ
ศูนย์เด็กเล็กก่อนวัยเรียน Preschool เพื่อให้เด็กเล็กหมู่บ้านท่ากุลา ตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ในเบื้องต้นสามารถอ่านออกเขียนได้ เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาครอบครัวของผู้ที่ไปทำงาน โดยดูแลเด็กเล็ก เพื่อให้ความรักและความอบอุ่นกับเด็กเล็ก ได้รับรู้ว่ายังมีคนที่อยู่เคียงข้าง เพื่อให้เด็กมีอนาคต และดำเนินชีวิตในสังคมข้างหน้าได้อย่างดี ดำเนินงานโดย ศูนย์สังคมพัฒนา สังฆมณฑลราชบุรี ผู้รับผิดชอบโครงการ บาทหลวงประสิทธิ์ รุจีรัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์สังคมพัฒนาสังฆมณฑลราชบุรี เริ่มดำเนินงานตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547
ครับผมเป็นภาพบรรยากาศแห่งความรักความอบอุ่นนะครับที่เพื่อนมนุษย์มีให้แก่กัน ไม่ว่าจะดูอีกกี่ครั้งก็ยังรู้สึกอบอุ่นอยู่เหมือนเดิมครับ
ใช่แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูสื่อการเรียนรู้ที่ใช้ในการสอนกันบ้างดีกว่าค่ะ หนังสือชุด My Little English Book หนังสือชุด A Practical English Course จัดเรียบเรียงขึ้นโดย พณท่านพระสังฆราชโรเบิร์ตรัตน์บำรุงตระกูล อดีตประมุขแห่งสังฆมณฑลราชบุรี My Little English Book มีจุดประสงค์หลักเพื่อสอนให้รู้จัก อ่านสะกดคำ เรียนรู้ไวยากรณ์เบื้องต้น และพูดสนทนาง่ายๆ ได้ด้วยความสนุกมีชีวิตชีวา โดยใช้ชีวิต เรียนและเล่น ส่วน A Practical English Course มีจุดประสงค์หลัก หรือจุดเด่นในเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องตามไวยากรณ์ ปีคริสตศักราช 2004 ถึงปีคริสตศักราช 2006 ได้มีการปรับปรุงหนังสือชุด A Practical English Course ทั้ง 6 เล่ม โดยอาจารย์หานชัย ซึ่งทำให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น และหลักสูตรรายวิชาคริสตศาสนา นับเป็นผลงานหนึ่งที่นำความภาคภูมิใจมาสู่สังฆมณฑลราชบุรี
หนังสือรายวิชาคริสตศาสนาสังฆมณฑลราชบุรี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 จัดทำขึ้นเพื่อให้โรงเรียนคาทอลิกได้มีหนังสือเรียน คู่มือครูและสื่ออุปกรณ์ ใช้ในการจัดการเรียนรู้คริสตศาสนา ครบทุกชั้นปี ตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยในการจัดการเรียนการสอนคริสตศาสนาดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ และมีระบบครบวงจร และแบ่งเบาภาระครูผู้สอนเพื่อให้นักเรียนทุกคนได้มาเรียนในโรงเรียนคาทอลิก ได้มีโอกาสเรียนรู้ ได้รู้จักสัมผัสถึงความรัก และสัมผัสฤทธานุภาพของพระเจ้า